Oh my god เยอะมากมากเลยอ่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer เช่นเคยนะคะทุกคนว้าวและก็วันนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft กันอีกแล้วนะคะทุกคน ซึ่งวันนี้นะคะทุกคนบอกเลยว่า เราก็มาอยู่กันใน Minecraft รีวิว mod นั่นเองนะคะ ก็บุ๋มก็ไม่ค่อยได้ทำรายการแบบนี้สักเท่าไหร่นะคะทุกคนวันนี้บุ๋มก็มี mod หนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะทุกคน ก็เป็น mod ที่ทำให้เราสามารถไปมิติอื่นได้นอกจากพวก Nether หรือว่าพวก The End นะคะทุกคน โดยมันมีเยอะมากๆนะคะ นี่เลยให้ดู เนี่ยมันจะมีแบบเป็นบล็อกแบบเยอะมากนะคะทุกคน แต่บุ๋มได้ทำการเลือกมาแล้วนะคะทุกคนนี่เลยก็จะเป็นแบบว่าพวกบล็อกตัวอย่างที่แบบมันน่าสนใจอะไรอย่างนี้ก็จะพาทุกคนไปดูกันนะคะทุกคน ก็มาเริ่มกันที่ประตูของหญ้านะคะทุกคน นี่เป็นบล็อกหญ้า ทำไมไม่ได้อะ บุ๋มทำอะไรผิดเหรอฮัลโหลเอ้า แป๊บหนึ่งนะทุกคน มีอะไรผิดพลาดวะนี่ <laughs> มีอะไรผิดพลาดเหรอ อ๋อมันเป็นดิน อ่าฮะ อ้าว เกิดอะไรขึ้น หญ้า glass block อันนี้ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะคะทุกคน อยู่ดีมันก็ไม่ได้ อ่ะ ไม่เป็นไร เราไปอันต่อไปนะคะทุกคนก็คือเป็น brick อันนี้ มันต้องวางข้างล่างด้วย อันนี้ก็แสดงว่าต้องเป็นอันนี้ โอเค เดี๋ยวพาไปนะคะทุกคน แล้วต่อไปก็เป็น stone นะคะ อันนี้ก็เป็น stone เดี๋ยวผมทำไว้อย่างนี้ก่อน แล้วก็ตรงนี้เป็นดิน ก็คือ dirt นี่ ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวไปอันแรกกันก่อนเลยนะคะทุกคน ปึ๊บ เป็นไม้ brick แปรรูปนั่นเองนะคะ ไม้ birch ไม่ใช่ไม้ brick เอ้ย <laughs> เรียกอะไร โอ้โห มันเป็นแบบนี้เลยนะคะ โอ้โห แล้วก็มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ wither skeleton หรอ เต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน แล้วก็มีTNT นะคะ โอ้ my god บุ๋มไปไกลไม่ได้เลยสิ เดี๋ยวกลับไม่ได้ เอ้า ว่าแต่ว่าประตูเราหายไปไหนแล้วเนี่ย แป๊บนึงนะคะทุกคน ประตูบุ๋มหายไปไหนโอ้ทุกคนแล้วมันก็มีพวกแบบว่าเป็นไม้ birch กับพวกชั้นหนังสือด้วยนะคะ ตกแต่ง อ๋อ อารมณ์เหมือนเป็น Nether บุ๋มว่า แต่ว่ามันไม่ใช่พวกแร่ใน Nether นั่นเอง <laughs> ความรู้สึกของบุ๋มอะนะ แต่ว่าตอนนี้บุ๋มหาประตูกลับไม่เจอค่ะทุกคน อ้าวตายแล้ว นี่ไง หาตั้งนานตกใจหมด อ่ะ กลับไป <laughs> โอเค ต่อไปนะคะ ก็เป็น stone นะคะ ทุกคนไปดูซิ โลกของ stone งั้นเหรอ มันก็คงจะเหมือน โอ้ มีลาวาด้วย อุ้ย นอกจาก โอ้ lag lag ทุกคน lag <laughs> oh my god มันมีพวกกรวดด้วยนะคะทุกคน อุ้ย โอ้โห อยู่ๆก็ระเบิดขึ้นมา ก็เราไปไกลไม่ได้เดี๋ยวกลับไม่ได้นะคะทุกคน <laughs> ให้ดูคร่าวๆ อุ้ย มีต้นไม้ด้วยนะน่ะ แต่ก็มีพวกแบบ wither skeleton เต็มไปหมดเหมือนเดิมนะคะ ว้าว โอ้โห มิตินี้มองตรงนะคะว่าน่ากลัว <laughs> ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องมานะบุ๋มว่า โอเคเรากลับกันดีกว่า เดี๋ยวจะได้ไปดูอันต่อไปกัน แต่ ต่อไปนะคะทุกคนเป็นดิน ไปดูสิ ไหน อ๋อดินก็คือ basic ทั่วไปค่ะทุกคน มันก็คล้ายๆกับโลกที่เราอยู่ปกติ แต่ว่ามันก็แค่จะมีแค่ดินแล้วก็แบบมีพวกม็อบที่เป็น Wither Skeleton เยอะนิดนึงนะคะ แล้วก็จะมีแบบ TNT แทรกไปหมดนะคะทุกคนมีน้ำ ก็ดีนะ ถ้ามีหมู่บ้านเนี่ยคงจะดีกว่านี้นะคะทุกคน <laughs> แต่นี่ไม่มีไง แต่ก็ดีมากๆแล้วแหละ โอเค คร่าวๆประมาณนี้นะคะ ไม่กล้าไปไกลเดี๋ยวกลับไม่ได้ <laughs> ต่อไปนะคะทุกคนเป็น diamond อ่ะไป เป็นที่ที่ทุกคนอยากไปแน่นอนนะคะ ถ้าหากเล่น Minecraft โอ้โห ยิ่งกว่าถูกหวย โอ้โหแหลก โอ้โหแหลก แหลก โอ้โหแหลกเลย มันระเบิดอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะบุ๋มปักท็อตไปดีกว่า เราอยากออกไปดูภายนอกนะ โอ้ เสียงระเบิดเต็มไปหมดเลยทุกคน โอ้โห อ๋อรู้แล้ว TNT มันโดนไอเนี่ย โดนลาวานะคะ ข้างนอกประกอบไปด้วย กรวดนะคะทุกคน หรือว่า gravel กับ TNT แล้วก็ diamond ทั้งนั้นเลย โอ้โห diamond เยอะมากนะคะทุกคน โลกนี้ก็คือใครมาแล้วแบบ ไม่รวยไม่รู้จะทำยังไงนะคะทุกคน <laughs> diamond แบบจัดๆอ่ะ ป่ะเรากลับดีกว่า เรามาจากทางไหนทางนี้หรือเปล่า ออกมาแล้วค่ะทุกคน ต่อไปเป็นอันนี้ก็คือ Emerald นะคะ ก็จะหน้าตาคล้ายๆกันกับ diamond เมื่อกี้เลยนะบุ๋มว่าแล้วเชียเหมือนกันเป๊ะเลย แค่มันเป็น Emerald โอ้โห แอบแหลกมากๆเลยเนี่ย โอ้โห โอ้แต่มันไม่มีพวกต้นไม้เลยนะคะทุกคน จะมีโอ้จะเป็นอะไรอ่ะ เป็นบล็อกเขียวๆ นั่นจะเป็น slime block นะคะ ใช่ไหม อ่ะใช่ เป็น slime block แต่มันไม่คิดจะมีม็อบตัวอื่นเลยเหรอ นอกจากไม่ใช่ม็อบสิ monster <laughs> บุ๋มก็เรียกผิดแล้วโอ้โหเพิ่งระเบิดกันสิ แล้วบุ๋มมาจากตรงไหนเมื่อกี้โอ้นุ่น <laughs> โอ้ยตกใจ คือแบบ เมื่อกี้ก็คือหมุนหางงมากทุกคนกลัวกลับไม่ได้ไม่ใช่เลยนะ คือบุ๋ม <laughs> ขี้เกียจมาทำไอ้นี่ใหม่ไง ต่อไปเป็น lapis นะคะทุกคน อันนี้เป็นบล็อก lapis โดยเฉพาะอ๋ออันนี้จะเป็นโทนแบบว่าน้ำเงินเทานะคะ ก็จะมีพวก lapis TNT นะคะทุกคน ดูสิ ไม่มี monster เหรอ มีเหมือนเดิม <laughs> Wither Skeleton นะคะ แล้วก็มีลาวา ก็จะประมาณนี้ ต่อไปเราไปที่ redstone กันดีกว่านะคะ ก็ให้ทุกคนดูกันแบบคร่าวๆเลยอีกเยอะเลยค่ะทุกคนวันนี้ บอกเลยว่าดูกันแบบนัวๆ นี่ขนาดบุ๋มไม่ได้รีวิวทุกอันนะเนี่ย โอ้โห โอ้โห โห redstone <laughs> redstone จ๋าเลยอ่ะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย นอกจาก redstone มันก็จะมีไอ้พวกนี้ด้วยนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ Redstone lamp นะคะ ใช่ แล้วก็มีอะไรขาวๆก็ไม่รู้เดี๋ยวบุ๋มบินไปดูตรงนี้ก็ได้ ใกล้ๆนะคะ อ๋อ เป็น diorite ค่ะทุกคน ใช่ มีบล็อก diorite โอ้ ใช้ได้นะ แต่ว่ามันแดงมากเลยทุกคน <laughs> มันก็คือแบบ redstone อะเนาะทำไงได้ไปกลับค่ะ พากันดูอย่างละนิดๆหน่อยๆพอหอมปากหอมคอ ต่อไปชั้นบนนะคะ ก็เริ่มจากอันนี้ก่อนนะคะไป ก็คือเป็นแร่อะไรนะแร่เหล็กของเรานั่นเอง โอ้นี่เลย เป็นแหล่งฟาร์มเหล็กชั้นยอดนะคะทุกคน <laughs> มีแต่เหล็กเต็มไปหมดอู้มีบล็อกเป็นที่เป็นบล็อกด้วยนะ ไม่ได้มีแค่แบบพวกแร่นะคะทุกคนเนี่ย โอ้ Amazing Amazing มากเลยนะ แล้วมันก็ไม่มีต้นไม้นะคะทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไร ก็เป็นแบบเหมือนมิติเอามาให้แบบฟาร์มของได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ <laughs> ต่อไปนะคะทุกคนก็จะเป็น sea lantern ไปปึ๊บทาดา ไหนดูซิอ่ะ โอ้ ตกใจนึกว่า lag อู้ lag จริงๆด้วย <laughs> โอ้โห นี่ขนาดบุ๋มไม่ได้เปิด shader นะคะ ทุกคนยัง lag ขนาดนี้ อ๋อ ใน sea lantern มันก็จะมีบล็อกที่แบบ ที่อยู่ด้วยกันนะคะ ทุกคนก็คือบล็อกไอ้นั่นนะเออ เห็นไหมนั่นแหละ ตอนนี้บุ๋ม lag นะคะทำอะไรไม่ได้เลย อย่างนี้หน่อย <laughs> พอรับไหวเมื่อกี้มัน render หลาย chunk เกินไปนะคะ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้สำหรับ มิติของ sea lantern นะคะทุกคนไปเรากลับกันดีกว่า ต่อไปเราไปที่ไหนกันต่อ ต่อไปเราไปกันที่อันนี้เลยนะคะ ก็คือเป็น obsidian นะคะทุกคนปุ๊บ obsidian อันนี้บุ๋มว่ามันจะไม่ใช่ Nether นะ ใช่เห็นไหม มันจะไม่ใช่ ที่เราสร้างทั่วไป เพราะว่า <laughs> มันไม่ได้เป็น Nether นะคะทุกคนแต่มันคือมิติของ obsidian โดยตรงนั่นเองนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ อารมณ์เหมือนกับ Nether เลยแหละ แต่ว่าแค่มันเป็นสีม่วงอะนะ ไป รีบ <laughs> บางคนบอกอุ้ยพี่รีบจังเลยขอดูอีกนิดนึง คือไม่รีบไม่ได้นะคะ มันเยอะจริงๆนะ ต่อไปเป็นบล็อกคอร์สอันนี้ก็เป็นแบบว่า บุ๋มน่าจะชอบนะ ไม่ใช่บุ๋มน่าจะชอบบุ๋มชอบเลย เพราะว่ามันเป็นมิติที่ทำให้บุ๋มแบบทำบ้าน modern ได้ง่ายขึ้นนะคะทุกคน <laughs> พวกบล็อกคอร์สนี่จำเป็นมากๆเลยนะเดี๋ยวเราใช้อันนี้หมายทางไว้กลัวหลงอู้มีกระจกด้วย เป็นกระจกขาวนะคะ โอเค เป็นประมาณนี้ แล้วก็มีลาวา โอ้โหทุกคนต้องรีบกลับแล้วแหละ อยู่ดีระเบิดมันก็ ตกใส่ลาวา ไม่ใช่สิ ลาวากระเด็นใส่เออนั่นแหละ โอเค หมดแถวแรกไปแล้ว ต่อไปนะคะ ทุกคนเราจะไปกันแบบรวดเร็ว ต่อไปแถวนี้ก็จะมีอันนี้ อันนี้ อันไหน อันนี้ แล้วก็อันนี้ อ่ะ ไปอันนี้ก่อน มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้เป็นน้ำแข็งนะคะทุกคน เป็น Ice Portal โอเค อ่านมา Portal หรือเปล่า Portal นั่นแหละ <laughs> ยิ่งตัวอ่านผิดอยู่ก็จะเป็นมิติของน้ำแข็งนั่นเองนะคะทุกคน โดยที่มันก็นะ ออกอารมณ์แบบเยือกเย็นนิดนึง แต่ว่าม็อบก็แต่ว่าพวก monster ก็ยังคงเป็น Wither Skeleton อยู่นะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรมาก มีประมาณนี้นะคะ มี snow ด้วยนะเมื่อกี้ โอเค อีกข้างๆกันบุ๋มว่ามันก็น่าจะคล้ายๆกัน เพราะว่ามันเป็นน้ำแข็งเหมือนกันนะคะ เพียงแค่มันเป็นน้ำแข็งแบบใสๆอ่ะ เนี่ย โอ้โห TNT มันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ดูสิทุกคน มันแทรกตัวไปหมดเลยอะถ้าจุดทีเดียวเนี่ยบุ๋มมันระเบิดทั้งแมปเลยนะ <laughs> แรงมากอะ ต่อไปเป็นแมกมานะคะ มา แมกมาปึ๊บ ดูเซ แมกมาก็คงจะคล้ายๆกับ Nether ปะ นั่นไงบุ๋มว่าแล้วใช่ มันก็จะคล้ายๆกับ Nether จริงๆด้วย ข้างในมันก็จะประกอบไปด้วยอุ๊มันมี coal ด้วยนะคะ เป็นธีมสีส้มนะคะทุกคน แล้วก็มีแร่ที่มาจาก Nether นิดหน่อย ดูแบบอย่างรวดเร็วคร่าวๆนะคะทุกคนประมาณนี้ กลับกันดีกว่าเริ่ม lag แล้ว <laughs> อยู่นานไม่ได้เพราะว่ามัน generate แล้วมันแบบ lag นะคะ ต่อไปก็จะเป็นอันนี้นะคะทุกคนนี่เป็นบล็อกดินเผา ก็น่าจะเป็นดินเผากับน้ำปะ อุ้ยหรือเปล่า เราคิดผิดหรือเปล่าเนี่ยฮะ ดูซิเอาท็อตไปด้วย <laughs> จะได้ไม่หลงทำไมบุ๋มมาอยู่ตรงนี้เนี่ย ขอดูหน่อยค่ะว่ามันมี อย่างอื่นไหมนอกจากแบบนี้ มีน้ำหรือเปล่า หรือว่ามีลาวา ออกไม่ได้ซะงั้นนะ เฮ้ย ยาวา นี่ไง ทางนี้นะคะ เราขึ้นบนได้ปะ ขึ้นมาบนสุดบนนี้ ปรากฏว่า มันคือโลกของอะไรเนี่ย ไม่ใช่ละ ลงไป <laughs> มันเป็นอีกโลกหนึ่งแล้วอ่ะ แล้ววันนี้เป็นอย่างนี้เหรอ เฮ้ย มันไม่มีอะไรให้เราแบบไปซ่อนได้อีกใช่ปะ น่าจะเป็นประมาณนี้แหละค่ะทุกคน ไปกันต่อ บอกแล้วว่าบุ๋มรีบนะคะคลิปนี้ ต่อไปเป็น TNT นะคะ โอ้โห เข้าไปเนี่ยมันจะไม่ระเบิดแบบ ระนาวกันเลยเหรอ <laughs> รู้สึกกลัวถ้าหากมันเป็น TNT กับแมกมา กำลังจะบอกว่ามันจะเป็น TNT กับลาวาหรือเปล่า ดีนะไม่ใช่เป็น TNT กับน้ำ โอ้โห ค่อยน่าไว้วางใจหน่อย โอ้ยิ่งหวาดเสียวอยู่นะเนี่ย ถ้าเป็น TNT กับลาวานะมาบุ๋มคอมพังแน่ๆเลยวันนี้ <laughs> มันมากับทราย โอเค ได้อยู่ ก็นั่นแหละค่ะทุกคน โลกแห่ง TNT แล้วก็มีเห็ดด้วยนะ เฮ้ย ไม่อดตายค่ะทุกคน มีเห็ดด้วย ต่อไปนะคะก็จะเป็นกระจกนั่นเองนะคะปะปึ๊บ มาดูซิ โลกแห่งกระจก โอ้โห แหลกเลยอ่ะ เป็นกระจกกับ TNT นะคะทุกคน ในโลกนี้ก็จะไม่มีอะไรมาก มีแค่นี้ค่ะทุกคน อย่างที่ทุกคนเห็นเลย ลาวาและก็กระจกล้วนๆนะคะ รีบกลับอย่างรวดเร็วเพราะว่าแหลกเมื่อกี้แหลกมาก <laughs> แหลกไม่ไหวนะ ต้องขออภัยด้วยที่แบบไม่สามารถอยู่นานได้นะคะ เนื่องจากว่าคอมบุ๋มมันไม่ได้แรงนะคะ <laughs> แล้วมันจะแหลกไง เฮ้ย โว้วอันนี้เป็นโลกของถ่านหินนะคะทุกคน เป็นเชื้อเพลิงที่มีวันสิ้นสุดเลยเนี่ย เยอะมากนะคะ แล้วก็มีพวก gravel กับพวก TNT เต็มไปหมดเนาะ ก็จะประกอบไปด้วยประมาณนี้นะคะ ทุกคนไป ไปกันต่อปึ๊บ ต่อไปบุ๋มพาทุกคนไปที่อันนี้เป็น sandstone นะคะปึ๊บ ดูซิ โอ้ sandstone อยู่กับอะไร อยู่กับลาวา มันก็คล้ายๆกันหมดนะบุ๋มว่านะ มันก็ไม่ค่อยได้แตกต่างกันมากสักเท่าไหร่ ต่อไปเป็นโลกของอันนี้ดีกว่า นี่เป็นพวกอันนี้นะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ชั้นหนังสือ <laughs> อันนี้ก็คิดนานใช่โอ้ โอ้ชั้นหนังสือ โอ้โห โอ้ my god แล้วมี monster ปะเนี่ย อ๋อมีเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ แล้วก็แทรกอยู่กับพวก TNT กับ gravel เนาะ คือบุ๋มรู้สึกว่ามันน่าจะแบบหน้าตาลูกคล้ายๆกับพวก เขาเรียกว่าอะไร Nether นะคะทุกคนเพียงแค่เปลี่ยนบล็อกแค่นั้นเองเนาะ แล้วก็อันนี้ เป็นกล่องโลกไม่ใช่กล่อง <laughs> crafting table เป็นโลกของโต๊ะ craft นะคะโอ้อยู่กับน้ำ มันดูเป็นตารางไปหมดเลยเนาะ <laughs> ลายตาเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห ไปกลับ ต่อไป อันนี้ล่ะค่ะทุกคน บุ๋มไม่รู้มันจะออกมาเป็นยังไงนะเนี่ย มันไปได้นะ เป็นโลกของรั้วนั่นเองนะคะทุกคน <laughs> โอ้โห โอ้ โอ้แหลกแหลกโอ้โหแหลกแหลกแหลกบุ๋มเนี่ยแหลกเลย โอ้ มันก็จะเป็น <laughs> รั้วที่อยู่กับ TNT นะคะ แล้วก็อยู่กับน้ำ โอเค เรารีบออกไปดีกว่า เพราะว่าตอนนี้บุ๋มแหลกมากเลย โอเค เราจะไม่เสี่ยงหลุดนะคะ <laughs> หมดหรือยัง ต่อไปเป็นโลกของ เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ปรุงยาเหรอ อันนี้บุ๋มทำผิดหรือเปล่า ไม่ผิด โอเคไป ดูซิ จะเป็นอย่างที่เราคิดหรือเปล่า อันนี้บุ๋มว่าน่าจะคล้ายๆกับไอ้เมื่อกี้ นั่นไง โอ้ my god เยอะมากมากเลยอ่ะ เฮ้ย จริงจังอ่ะ โอ้โห แหลกกว่าอันเมื่อกี้เยอะเลยทุกคน บุ๋มจะกลับได้หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะทุกคน ขอหมุนหัวกลับก่อนไม่ไหวนะ คือเดินออกไปแค่นิดเดียวนี่มีเสียงคอมดับนะคะทุกคน <laughs> โอ้เรามีระเบิดอีก กลับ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  นั่น เกม crash จนได้ โอ้ my god เฮ้ย <laughs> สักครู่นะคะ โอ้โห เมื่อกี้บุ๋มเกือบกลับไม่ได้นะคะทุกคน โชคดีที่ยังกลับได้อยู่ <laughs> โอ้โห คือแบบอันนี้แหลกสุดแล้วนะคะทุกคนอย่าไปนะ บุ๋มเตือนไว้ก่อนนะ <laughs> ต่อไปนะคะ เป็นโลกของ เขาเรียกว่าอะไรนะจำชื่อไม่ได้ อันนั้นแหละ ฟางข้าวนะคะ นี่เลย โอ้ อันนี้ก็ดีนะ เป็นแบบว่าที่สำหรับฟาร์มอาหารชั้นยอดเลยนะคะทุกคน มันก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมก็มีไม้แทรกบ้างนะคะ แล้วก็มี TNT เช่นเคย เนาะ ประมาณนี้ ไปกลับ <laughs> รีบจัด ต่อไปเป็นโลกของขนแกะนะคะ ไปดู ปึ๊บ แต่ขนแกะจ้าโอ้อารมณ์เหมือนเพชรเลยเนาะแต่มันแค่เป็นขนแกะนะคะ กับขนแกะสีดำแทรกกันอยู่อันนี้สวยนะบุ๋มว่ามันสวยเลยถ้าเป็นสีชมพูก็จะแบบออกแนวหวานแหววบีกนิดนึง ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนไป เราต้องรีบไปรีบกลับไม่อยากให้มันโหลดแมปนานเพราะว่า <laughs> มันจะเกิดอาการแหลกนะคะแล้วก็เป็นสิ่งนี้ก็คือ เป็นบล็อกคอนกรีตนะคะสีม่วงไปดูสิ ไม่ใช่สีม่วงสีเรียกว่าสีบานเย็นนะคะ โอ้ โอ้ อันนี้สวยอยู่นะนั่นมีน้ำปะ มันอยู่คู่กับอ๋อมันอยู่คู่กับลาวานึกว่าจะอยู่คู่กับน้ำซะอีก <laughs> มีความชมพูชมพูนะคะทุกคนโอเคก็จะประมาณนั้นนะคะ คือบุ๋มก็พาดูเยอะไม่ได้เพราะว่าแหลกนะคะเดี๋ยวมันเกม crash เหมือนเมื่อกี้อีกต่อไปนะคะทุกคนอันสุดท้าย ใช่ไหมใช่ มันก็คือ Unknown Portal นี่ไปดู อู้อันนี้แหละค่ะทุกคนมิติแห่งความมืดที่แท้จริงนะคะบอกเลยว่า hardcore สุดๆก็อันนี้นี่แหละเพราะว่าโลกนี้จะมีแต่ Wither เต็มไปหมดที่ไม่ใช่ Wither Skeleton ด้วยนะเป็นตัว Wither เลยนี่เห็นไหม โอ้โห my god โหดเกินมีแต่ Wither แล้วก็มีแค่ความมืดมิดนะทุกคน ก็คือแบบมันคือโลกที่น่ากลัวมากๆโลกหนึ่ง <laughs> โอเคเรากลับดีกว่า อยู่นานไม่ได้เช่นเคยนะคะก็ต้องขออภัยกันด้วยเนาะโอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับ mod ประตูไปโลกอื่นๆของ Minecraft นะคะทุกคนก็ถ้าหากใครชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆเย้